สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาเปรียบเทียบกล้องนะครับของ iPhone 15 Pro Max นะครับกับรุ่นน้องอย่าง iPhone 12 Pro Max นะครับว่าคุณภาพไฟล์วิดีโอ ไฟล์รูปภาพที่ได้เนี่ยจะแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับเผื่อถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังสนใจ iPhone 12 Pro Max ราคามือสองแบบไม่แรงมากเนาะจะได้รู้ว่าพอเอามาเปรียบเทียบกับพี่ใหญ่ สิบห้า เนี่ยจะไหวหรือเปล่านะครับโอเค ก็คิดว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ
โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ความคมชัดของไฟล์วิดีโอ สี่ เค กันก่อนเลยนะครับ ก็ผมถ่ายมาด้วย สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับ ทั้ง สอง กล้องเลยนะ ก็จะสังเกตได้เลยว่าแทบจะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะสำหรับ รายละเอียดแล้วก็สีสันต่างๆเนี่ยสีเขียวของใบไม้เนี่ยก็จะอมเหลืองนิดๆนะครับตามสไตล์ของทาง Apple อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สีสันของท้องฟ้าแล้วก็สีของสระน้ำสีน้ำตาลต่างๆเนี่ยก็ ดูเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ดูไม่จัดจนเกินไปหรือว่าไม่จัดเหมือน รุ่นอื่นๆนะครับนะก็ถือว่าเป็นสไตล์ของเขาที่ภาพเนี่ยจะค่อนข้างเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูกลางๆมากกว่าเนาะไม่ได้โดดเด่นว่าจะต้องสีจัดจ้านหรือว่าจะแบบ contrast จัดอะไรแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูสีผิวคนนะครับ จะสังเกตว่า iPhone 15 Pro Max เนี่ยสีจะออกเหลืองๆนิดนึงเนาะสำหรับสีผิวนะครับ ก็ถือว่าดีดูเป็นธรรมชาติกว่า iPhone 12 Pro Max นะครับ สิบสอง Pro Max เนี่ยสีจะออกม่วงๆนิดๆนะถ้าถ้าใครจ้องดีๆนะครับจะออกสีม่วงๆนิดนึงนะครับสำหรับสีผิวคนนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยไม่ได้แตกต่างอะไรกันสักเท่าไหร่นะครับนะสำหรับทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับรวมถึงรายละเอียดต่างๆ ความคมชัด ถ้าแสงดีๆเนี่ยก็แทบไม่ต่างกันนะครับเพื่อนๆนะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการถ่ายย้อนแสงกันบ้างนะครับ ก็แน่แหละนะฮะน่าจะดำอยู่แล้วถูกต้องไหมเป็นเรื่องปกติของการถ่ายย้อนแสงนะครับ แต่ถ้าเราดู iPhone 15 Pro Max เนี่ยจะไม่ฟุ้งเท่า สิบสอง Pro Max นะ สิบสอง Pro Max เวลาที่เราซูม สามร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะสังเกตว่ามันจะฟุ้งๆนิดนึงนะครับ หรือว่า iPhone 15 เนี่ยทำในเรื่องของการจัดการ flare ตามที่เขาว่ามานะครับได้ค่อนข้างดีนะเพราะว่า iPhone สิบสี่ Pro Max เท่าที่ผมลองเนี่ยเวลาถ่ายย้อนแสงมันจะมี flare นิดนึงหรือว่ามันจะฟุ้งๆนิดหน่อยนะฮะถ้าใครเป็นสายช่างภาพอาจจะชอบนะฟุ้งๆถูกต้องไหมแต่ถ้าในเรื่องของความคมชัด เวลาที่มันสายถ่ายย้อนแสงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ความชัดความใสของภาพมัน drop ลงไปนะครับซึ่ง iPhone 15 Pro Max จุดนี้ก็ต้องยอมรับว่าทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับนะแล้วก็ในเรื่องของ Shadow ต่างๆ ที่ดึงขึ้นมาจาก หน้าของผมนะคือผมใส่หมวกถูกต้องไหมมันก็จะดึง Shadow ขึ้นมาค่อนข้างเห็นรายละเอียดหน้าผมได้ดีกว่า iPhone 12 Pro Max นะครับหน้านี้ก็ถือว่า คือถ้าแสงดีๆเพื่อนๆแสงดีๆหรือว่าเวลาที่ถ่ายแบบไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีความยากอะไร iPhone 12 คือชิลๆเลยถูกต้องไหมครับแต่ถ้าถ่ายในจังหวะที่มันยากๆย้อนแสง ที่แสงน้อยอะไรแบบนี้เออ iPhone 15 หรือว่ากล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็จะทำได้ดีกว่าเวลาที่มันยาก แต่ถ้ามันง่ายๆเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับเพื่อนๆนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของออปชันในการซูมของ iPhone 15 กับ สิบสอง กันบ้างนะครับ ถ้าเป็น สิบสอง Pro Max เนี่ยจะคูณได้ สองจุดห้า เอ็กซ์ นะ หรือว่า สองจุดห้า เท่านะครับ แต่ถ้าเป็น สิบห้า เนี่ยก็คูณได้ทั้ง สอง เท่านะครับ แล้วก็คูณได้ถึง ห้า เท่าเลยนะ ถือว่าโหดเลยนะครับสำหรับ iPhone 15 ถ้าใครต้องการที่จะซูมเยอะๆ หรือว่าเอาไปถ่ายคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้ยังไงแล้ว ก็ต้องไป iPhone 15 Pro Max นะครับ เพราะว่ามันซูมได้ไกลกว่านะครับนะอันนี้ก็ รุ่นใหม่ก็ยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของเลนส์ wide กันบ้างนะครับ ศูนย์จุดห้า นั่นแหละนะ Ultra Wide เลยนะครับ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เท่าที่ผมถ่ายเนี่ยแทบจะไม่ได้ต่างนะถ้าเพื่อนๆนะถ้าบอกกันตามตรงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความ smooth การเดินถือถ่ายเนี่ย ถ้าเราดูคลิปวิดีโอเนี่ยจะสังเกตว่า แยกไม่ออกนะครับนะ ถ้าแบบดูผ่านๆหรือว่าคือยิ่งตั้งใจดูก็แยกยากนะ ยิ่งถ้าดูในมือถือเนี่ยโอ้โหก็ยิ่งแบ่งกันใหญ่นะครับ ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่ในสภาพที่แสงเยอะๆนะครับเนี่ยเท่าที่ผมถ่ายนะ สีเขียว สีสันต่างๆนะครับ สีฟ้า สีน้ำตาลเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่เวลาที่เรามาถ่ายในร้านเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่า สิบห้า Pro Max ทำได้ดีกว่าในการเก็บรายละเอียดนะครับ ถ้าเราดูรายละเอียดในอาหารที่ผมถ่ายมานะจะสังเกตว่าความคมชัด สิบห้า จะทำได้ ดีกว่านะครับ แต่สีสันเนี่ย ไม่ได้แตกต่างอะไรกันสักเท่าไหร่นะครับ สิบห้า จะสีจัดกว่านิดนึงนะครับ สิบห้า สีจัดกว่า แต่ สิบสอง ก็จะจืดกว่าหน่อย แต่ก็ไม่ได้ว่าจะแตกต่างจนเป็นประเด็นอะไร ยิ่งถ้าดูในมือถือน่าจะแยกไม่ออกนะครับ แต่ถ้าซูมเข้าไปแล้วก็จ้องจริงๆเนี่ยเอออันเนี้ยพอพอเห็นเนาะในเรื่องของความคมชัดของ detail ต่างๆที่ สิบห้า Pro Max ทำได้ดีกว่าอยู่พอสมควรนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ slow motion กันบ้างนะครับ iPhone 12 Pro Max เนี่ยจะ slow ได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะ ถ้าถ่ายเป็น Full เอช ดี นะครับ ในขณะที่ iPhone 15 Pro Max จะสามารถ slow ได้ถึง สองร้อยห้าสิบ เฟรม per sec นะครับ ก็ถือว่า iPhone 15 Pro Max จะมี frame rate ที่เยอะกว่า หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่ามันจะ slow ได้มากกว่านั่นแหละนะครับ ในเรื่องของความคมชัดของภาพก็ลองตัดสินใจกันดูนะว่า ชอบแบบไหนกันนะครับ แต่เท่าที่ผมดูก็ไม่ค่อยจะแตกต่างกันเท่าไหร่เฉยๆนะครับเฉยๆนะ แต่ถ้าจะแตกต่างเนี่ยก็แตกต่างกันในเรื่องของ contrast นะครับที่ iPhone 15 Pro Max จะมีมากกว่าแล้วก็สีของผิวอย่างที่บอกถ้าเราดูหน้าผมนะ ทาง iPhone 12 Pro Max เนี่ยจะออกเป็นสีม่วงๆนิดๆนะฮะอมม่วงๆนิดๆแต่ถ้าเป็น สิบห้า Pro Max จะสีอุ่นๆกว่า หรือว่ามีออกเหลืองๆนิดหน่อยนะครับ ถ้าใครชื่นชอบแนวอุ่นๆ โทนอุ่นๆ ก็น่าจะชื่นชอบ สิบห้า Pro Max มากกว่านะ แต่ไม่ได้แตกต่างอะไรกันขนาดนั้นนะ จริงๆ สีแบบนี้ปรับในโปรแกรมนิดนึงก็ก็เหมือนกันแล้วนะเพื่อนๆนะ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นมาอีกเล็กน้อยแล้วกันนะสำหรับ iPhone 15 Pro Max นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะให้ความ slow motion มันเท่ากันเนี่ยของ iPhone 12 Pro Max เนี่ยจะต้องลดความละเอียดไปถึง เอช ดี หรือว่า เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ ก็ถือว่ารายละเอียดจะหายไปค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเพื่อนๆนะอ่ะก็ต้องพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจกันดูนะครับนะเพื่อนๆนะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทางภาพนิ่งกันบ้างนะครับ ก็ถ่ายตอนกลางวัน ไม่ค่อยจะแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถ้าเราซูมไปแบบเต็มที่เลยราวๆ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันเนี้ยถึงจะเริ่มเห็นถึงความแตกต่างเนาะ แต่ถ้าไม่ได้ซูมเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างดูยากนะครับ แต่ถ้าซูมโอเค อันนี้ก็จะเห็นเลยว่า ความคมชัดของ iPhone 15 Pro Max เนี่ยดีกว่าเห็นเห็นเลยนะครับ แล้วก็ พิกเซลหรือว่ารายละเอียดของเซนเซอร์ของเขาเนี่ยมีมากกว่านะครับ มีอยู่ถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะ ถือว่าเยอะมากๆสำหรับ iPhone 15 Pro Max นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบเต็มๆนะครับในด้านของไฟล์ภาพนิ่งนะ แต่ถ้าเป็นไฟล์วิดีโออย่างที่บอกไปช่วงต้นๆก็ ดูค่อนข้างยากนะครับ โดยเฉพาะในที่ที่แสงเยอะๆ จะค่อนข้างเหมือนกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่การถ่ายในที่แสงน้อยกันบ้างนะครับ ก็วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ถ่ายในร้านอาหารนะครับ ก็แสงสลัวๆไม่ได้เยอะอะไรมากมายนักนะครับ อารมณ์แบบไปดินเนอร์ประมาณนั้นนะฮะ ก็จะสังเกตได้เลยว่า iPhone 15 Pro Max ทำได้ดีกว่าแบบเห็นได้ คือบอกได้เลยนะว่าอันไหน iPhone 15 อันไหน iPhone 12 นะครับ iPhone 15 จะเคลียร์กว่า แล้วก็ใสกว่า noise ต่างๆเนี่ยจะน้อยกว่า iPhone 12 ค่อนข้างเยอะนะครับ ภาพเคลียร์กว่านั่นแหละเนาะ แต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสผมก็คิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าเราดูกำแพงเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่า contrast ของ iPhone 15 เนี่ยจะจัดกว่าเห็นปะคือ contrast ยังดีอยู่เลยนะครับสำหรับ iPhone 12 เนี่ย contrast จะเริ่ม drop แล้วในที่ที่แสงน้อยนะ ถ้าเราดูกำแพงสีดำๆข้างแอร์นะฮะ ก็ถือว่า iPhone 15 ทำได้ดีกว่านะครับ รวมถึงในการถ่ายอาหารนะครับ ในที่แสงน้อย iPhone 15 ก็จะคมชัดกว่านะครับ คมชัดกว่าในที่ที่แสงน้อย แล้วก็ auto focus ดีกว่าด้วยนะ เพราะว่าปกติแล้วเวลาที่แสงน้อยๆเนี่ย auto focus มันจะไม่ค่อยจะเร็วเหมือนกับที่แสงเยอะนะฮะ ก็ถือว่า กล้องรุ่นใหม่ๆ มันก็จะมาแก้ไขปัญหาเวลาที่มันเจอสถานการณ์ที่ค่อนข้างยากนั่นแหละนะครับ แต่อย่างที่บอกไปช่วงต้นนะว่าถ้าสถานการณ์มันง่าย ก็ชิวๆนะครับ แต่ถ้ามันยากเนี่ยเออในที่ที่แสงน้อย สภาพแสงที่มันซับซ้อนเนี่ยโอเค มันก็จะช่วยได้นะครับ ถ้าเราดูฟองเบียร์จะสังเกตได้เลยว่า iPhone 15 เนี่ยจะโฟกัสเข้านะ แต่ถ้าเป็น iPhone 12 เนี่ยโอ้โหโฟกัสผมพยายามจิ้มจิ้มดูหลายรอบมันไม่ยอมโฟกัสเลยนะ คือมันช้ามากอะ่ะ เพราะว่าแสงมันน้อยนั่นเองนะครับนะ แล้วก็ความใสของภาพก็เหมือนเดิมนะครับ iPhone 15 ทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของกล้องหน้ากันบ้างนะครับ กล้องหน้าก็ถือว่าเผื่อถ้าใครที่ถ่าย vlog หรือว่า ถ่ายตัวเองพูดคุยในที่ที่แสงน้อยๆนะครับ ก็ถือว่า iPhone 15 ทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราดูที่ผมถ่ายเนี่ยคือแสงแทบจะไม่มีเลยนะ คือใช้แสงจากเทียนเฉยๆเลยนะครับนะ ก็ถือว่า สิบห้า คมชัดกว่า แล้วถ้าเราเปิดไฟขึ้นมานิดนึงนะครับ อารมณ์แบบสลัวๆนะครับ ก็จะสังเกตได้เลยว่า iPhone 15 Contrast จะดีกว่านะครับ รวมถึงในเรื่องของ flare ต่างๆที่ มันจัดการเนี่ย จะสังเกตว่า iPhone 12 เนี่ย flare ค่อนข้างเยอะ หรือว่าภาพมันจะฟุ้งๆหน่อย แต่ถ้าใครเป็นช่างภาพอาจจะชื่นชอบเนาะ อารมณ์แบบถ่ายย้อนแสงและ flare ฟุ้งๆนะฮะ แต่ถ้าเป็น iPhone 15 เนี่ยจะจัดการ flare ต่างๆ ได้ค่อนข้างดีนะครับนะ แล้วก็โทนสีนะครับ iPhone 15 จะออกม่วงๆนิดนึงนะ เรียกได้ว่า White Balance เขาจัดการให้ผิวมันออกม่วงๆนิดนึง แต่ถ้าเป็น iPhone 12 เนี่ยจะออกเป็นอุ่นๆหน่อยนะครับนะ ก็แปลกๆดีนะครับ เพราะว่าปกติถ่ายตอนกลางวัน iPhone 12 จะติดม่วงนิดๆเนาะ แต่ถ้าเป็น iPhone 15 ตอนกลางคืนเนี่ยกลายเป็นจะม่วงกว่านะครับเพื่อนๆ แต่ก็สวยดีนะ ผมคิดว่าความคมชัดต่างๆ iPhone 15 Pro Max ทำได้ดีกว่า กว่าอย่างเห็นได้ชัดคือมองออกเลยอ่ะพูดพูดง่ายๆนะครับ มองก็เห็นเลยนะครับนะ ก็ถือว่าใครที่ต้องการถ่ายในที่แสงน้อยบ่อยๆนะครับ ในร้านอาหารตอนกลางคืน vlog นั่งพูดคุยตอนที่ที่แสงน้อยๆเนี่ย ผมว่า iPhone 15 ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ รวมถึงการถ่ายภาพนิ่งนะ กล้องของ iPhone 15 เนี่ย ถ้าแสงน้อยโฟกัสเร็วกว่ามากๆ แล้วก็โฟกัสเข้าดีกว่ามากๆนะครับ ซึ่งถ้าแสงน้อยเนี่ย iPhone 12 Pro Max เนี่ย ที่ผมถ่ายนะคือผมอัดหน้าจอมาจะสังเกตได้เลยว่ามันไม่ยอมโฟกัสไฟแช็กเลยนะครับนะ ไม่ยอมโฟกัสไฟแช็กเลยจะสังเกตได้เลยเนาะว่า iPhone 15 เนี่ยโฟกัสเข้าเร็วกว่า รวมถึงถ่ายเซลฟี่นะครับชัดกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับนะอันนี้แสงน้อยนี่คือ iPhone 15 Pro Max กินขาดเลยนะครับ โอเค ก็มาสรุปกันนะครับสำหรับส่วนตัวผมคิดว่าถ้าใครถ่ายในที่แสงเยอะ แบบตลอดนะไม่ถ่ายที่แสงน้อยเลย ผมคิดว่ายังไงแล้วก็ไม่ค่อยจะแตกต่างกันมากนะสำหรับ iPhone 12 Pro Max ก็ยังทำงานได้ดีอยู่นะครับ โดยเฉพาะถ้าใครที่ถ่ายลง TikTok ลง Instagram หรือว่าถ่ายลงโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยโดยที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของ Quality มากมายนัก ผมคิดว่า iPhone 12 Pro Max ก็ถือว่าเหลือๆเลยนะ แต่ถ้าใครที่ต้องการอัปเกรด Quality ขึ้นไปอีกให้มันคมชัดเพิ่มมากขึ้น เจอในที่ที่แสงแบบน้อยๆ แสงถ่ายยากๆ มีความซับซ้อน แสงแบบถ่ายย้อนแสงอะไรแบบเนี้ย เออ iPhone 15 อาจจะตอบโจทย์นะครับนะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆเลือกไม่ผิดหรอกว่าจะซื้อ iPhone 12 Pro Max หรือว่า iPhone 15 นะครับ เพราะว่าซื้ออันไหนมันก็สามารถใช้งานตามความต้องการของเราได้เหมือนกันนะครับนะไม่ผิดแน่ๆว่าจะซื้ออันไหนนะครับยังไงทำงานได้ค่อนข้างดีทั้งคู่นะครับนะแต่ถ้าเน้นในเรื่องของการถ่ายในที่แสงน้อยยังไงต้องไป iPhone 15 Pro Max หรือว่าถ้าใครที่ต้องการซูมระยะไกลๆมากๆ อันนี้ก็ต้องไปที่ iPhone สิบห้า Pro Max นะครับนะก็จะทำได้ดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับรวมถึงใครที่ชื่นชอบถ่าย Portrait นะสำหรับ iPhone 12 Pro Max จะไม่มีโหมด Portrait นะครับคือหลังเบลอไม่ได้นั่นแหละนะครับมันจะไม่มีตัวโปรแกรมที่ทำให้หลังเบลอนะแต่ถ้าเป็น iPhone 15 Pro Max จะเบลอหลังได้ด้วยนะครับถ้าใครเป็นสาย Portrait ถ้าใครต้องการถ่ายวีดีโอแล้วให้มันหลังเบลอๆเนี่ยยังไงต้องไป สิบห้า Pro Max นะครับโอเคก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับหากใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ต้องการที่จะให้ เปรียบเทียบมือถืออะไรอีกก็คอมเมนต์แบ่งปันกันมาก็ได้นะครับรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในเรื่องของคลาสเรียนตัดต่อวิดีโอนะครับสร้างอาชีพสร้างรายได้ก็สามารถดูลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับมีทั้งมือถือมีทั้งคอมพิวเตอร์นะครับไม่แน่นะการตัดต่อวิดีโออาจจะนำมาซึ่งโอกาสดีๆในหลายๆอย่างมาก็ได้นะครับโอเคขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ